บางตระกูลชินวัตรทรละแผ่นดิน ถ่ายรูปหนูไปเลยนะออกทีวีเยอะๆหน่อยหนูชอบถ้าเป็นคนดัง นะแต่ลืมทำป้ายนะเดี๋ยวท่านจะไปเอาป้ายเธอมาทำวันนี้นะเขียนตัวใหญ่ๆฆ่าล้างบางตระกูลชินวัตรทรราชแผ่นดิน นะอย่าลืมนะทำให้ได้นะทำไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องนะจะเผาเธออีกทีนะอย่าลืม ทำป้ายให้ด้วยจะไปเอาป้ายเย็นนี้อย่าลืมนะ โอเคขอบคุณมาก พี่ถ่ายหนูเลย
ร้านค้าอยู่ในนี้เหรอคะ ขายอะไรอ่ะ ขายของขายลอตเตอรี่ขาย
อันนี้คือแผงค้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ในห้างเซ็นเตอร์วัน
โอ้
แล้วพี่คิดดีๆเราต้องเลี้ยงครอบครัวต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่วันนี้ก็เพิ่งเอาเตียไปหาหมอที่ศิริราชมาไปเจาะเลือดมาแต่หมอก็ต้องให้กลับหมอไม่ไป ต้องมีครอบครัวต้องเลี้ยงมีพ่อแม่ต้องดูแลนะแล้วทำไมในเมื่อคุณกัดกันเองอะคุณทะเลาะกันเองทำไมคุณไม่เผาบ้านนักการเมืองด้วยกันล่ะไม่มีใครเดือดร้อนคุณเผาห้างสรรพสินค้าเผาร้านค้าเนี่ยคุณคิดถึงเจ้าของห้างเขาไหมเขาลงทุนมาเท่าไหร่เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแล้วร้านค้าที่เขาขายอยู่ในห้างเซ็นเตอร์วันน่ะแล้วทุกๆห้างที่เขาขายอยู่น่ะเขาต้องเดือดร้อนขนาดไหนคุณคิดถึงไหม คุณมีก้านสมองหรือเปล่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ฮะ ถ้ารักในหลวงจริงทำแบบนี้เหรอ ขอบอกคำเดียวพี่จดหนูชื่อหนูไปก็ได้นามสกุลหนูไปก็ได้ออกทีวีให้เยอะๆ กระจายให้ทั่วทุกทีวีฆ่าล้างบางตระกูลชินวัตรทรราชแผ่นดิน หนูไม่กลัวตาย อยู่เซ็นเตอร์มาทุกวัน
ไหม้หมดเลยมะ
ใครจะมายิงมายิงเลย ฮะทำมาหากินที่มา30 กว่าปีพี่ไม่เคยได้อะไรขนาดนี้เลย30 กว่าปีอยู่เซ็นเตอร์มาจะ40 ปีแล้วเนี่ยแต่ถ้า